โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม <laughs> เฮ้ยยินดีต้อนรับนะครับผมแม่หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานหลายวันนะฮะคิดถึงฉันไหมนะครับ สำหรับน้องๆที่ดูผมตลอดนะครับผมขอโทษทีที่หายไปนานนะจ๊ะ แล้วก็สวัสดีคนหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกด้วยนะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random นะจ๊ะนะครับผมมาอยู่กันใน map Roblox นะครับผม map Escape the Donut Shop Obby นะครับผมใช่แล้วนะจ๊ะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ตรงเคาน์เตอร์ขายโดนัท <laughs> Donut Shop ปะอยู่ในร้านขายโดนัทเราจะเข้าไปในร้านขายโดนัทเพื่ออะไรกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะหมายถึงเข้าไปข้างในนะเพราะว่าเมื่อกี้มันเป็นหน้าร้านเนาะตรงหน้าร้านนั่นมันคือเป็นจุดปกติที่คนปกติเขาอยู่กันนะฮะแบบมาสั่งโดนัทแล้วก็พอได้โดนัทแล้วก็ออกจากร้านแล้วก็กลับบ้านแล้วก็ไปกินโดนัทสบายๆแต่เราไม่นะครับเราไม่สั่งโดนัทด้วยซ้ำแต่ว่าเราเข้ามาในร้านเฉยเลยนะฮะ <laughs> ซึ่งร้านนี่มันดูแปลกๆนะเนี่ยทำไมมันดู ลกๆแปลกๆนะฮะเป็นร้านโดนัทที่กำลังจะปิดตัวหรือว่าไงเนี่ย ดูสิน้ำท่วมหมดเลยนะฮะไปตาย โถเอ้ยโถเอ้ยโถเอ้ยหรือว่าเป็นร้านโดนัทแถบ ช่วงที่ตอนนี้น้ำกำลังท่วมนะฮะ ใช่ไหม ฮึบฮึบฮึบโอเคไปทางไหนอะไรเนี่ย อ๋อนี่มีโดนัท ผุดขึ้นมาจากน้ำทุกคน <laughs> อันนี้อะไรอ่ะ เป็นทางบอกเหรอเขาวงกตอ๋อตรงนี้เป็นทางเข้ามาทางเข้ามาคือสีเขียวนะครับสีแดงคือทางไปหรือว่ายังไงหรือว่าทางเข้ามาคือสีแดง ทุกคนทางเข้ามาคือสีแดงหรือทางเข้ามาคือสีเขียวอ่ะ ผมจะติ้งต่างว่าทางเข้ามาคือสีแดงแล้วกันถ้าทางเข้ามาคือสีแดงงั้นเราเลี้ยวซ้ายตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาก็จะถึงแล้วเนาะ เลี้ยวซ้ายตรงไป ขวานี้ปะไม่น่าใช่ น่าจะเป็นขวานี้ แสดงว่าผมดูแผนที่ถูกต้องนะครับสีแดงคือจุดเริ่มต้นสีเขียวคือทางออกทุกคน นะครับถูกต้องถูกต้องเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นยากขึ้นเย็นซะเหลือเกิน ฮึบฮึบ ห้ามโดนควันจากท่อสินะท่อมันแตกทุกคน ท่อแตกท่อแตกตรงนี้อะไรอะไปยังไงอะ อ๋อ มันจะมีของร่วงลงมาทุกคน ไอ้ชั้นๆอันนี้ ฮึบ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  อันนี้ก็รออีกแล้วใช่ไหม โอเค เปิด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  <laughs> <laughs> ต้องเขย่าเขย่าซ้ายขวาซ้ายขวามันถึงจะเปิดนะฮะ เปิดประตูให้ฉันที อู้ตรงนี้มีบันไดขาดด้วยร้านโดนัทนี้มัน กำลังจะปิดตัวหรือว่าไงเนี่ย ฮะหรือว่า เรามาซื้อโดนัทที่ตึกนะครับผมแล้วแผ่นดินไหวแล้วตึกถล่ม แล้วเราเลยต้องหนีออกจากร้านโดนัทที่ตึกถล่มแล้วทางเข้าหน้าร้านมันพังแล้วก็เลยออกไม่ได้เลยต้องออกหลังร้านหรือเปล่าอันนี้ผมก็เดาเอา <laughs> นะฮะแต่โอกาสเป็นไปได้ก็สูงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ผมเดาไปเรื่อยปึ๊บไปทางนี้เนาะ โอเคตอนนั้นมีบันได ปีนบันไดขึ้นไปเลย เชิบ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 อู้ มีรถขนของเยอะเลยแฮะแสดงว่าร้านโดนัทนี้น่าจะขายดีน่าดูนะครับเจ้าของร้านน่าจะเป็น เศรษฐีนักธุรกิจพันล้านเพราะว่าแบบร้านใหญ่เกินไปนะฮะไปทางโต๊ะได้ไหมไม่ได้ ห้ามโดนน้ำเนาะน้ำกาแฟ น้ำกาแฟนี่น่าจะร้อนร้อนปุดๆแบบเหมือนลาวาเลยโดนไม่ได้ <laughs> อันนี้คือห้ามโดนโดนัทใช่ไหมเนี่ย ดูเหมือนน่าจะใช่นะฮะนี่น่าจะเป็นโดนัทบูดนะฮะ โดนัทบูดห้ามเข้าใกล้ห้ามโดนไม่งั้นเดี๋ยวเหม็นเดี๋ยวกลิ่นเหม็นมันจะติดตัว ล้างไม่ออก <laughs> อันนี้ผมก็มโนนะฮะเรื่องเกี่ยวกับ กลิ่นเหม็นเนี่ย ฮึบ โอเคคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นโอ้ไปทางข้ามเคาน์เตอร์ไม่ได้ต้องเดินปกตินะฮะห้ามโดนน้ำด้วยโอ้ยทำไมน้ำนองออกมาจากห้องน้ำชายห้องน้ำหญิง ก็นองเหมือนกันนะฮะกำลังจะบอกว่าทำไมห้องน้ำหญิงไม่เห็นน้ำนองเลย นองเหมือนกันทุกคน <laughs> ผมว่าแผ่นดินไหวแน่นอนเลยแผ่นดินไหวบวกน้ำท่วมนะฮะ ที่นี่กำลังจะพัง เราต้องหนีออกจากที่นี่หมุนได้ไหมหมุนวาล์วไม่ได้นะครับหมุนวาล์วไม่ได้เนาะ โอเค วิ่งมาดีๆเลี้ยวขวา วิ่งมาดีๆกระโดดฮึบพับ สวย อ่ะฮะเหยียบไปเลย ไปเลยอ้าวยังอยู่โอเคไปแล้วไปแล้วไปได้ต่อตรงนี้ตรงนี้นี่ผมว่าใช่ ทางนี้มีปุ่มให้กดด้วยกดเลยอู้กดแล้วมีบันได วาร์ปมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับบันไดล่องหน <laughs> กระโดดไอ้นี่ได้ไหมอ้าวไม่ได้นะฮะตอนแรกผมคิดว่าผมจะกระโดด ฟึบ แบบเนี้ยฟึบเห็นเมาส์ผมไหมมันจะฟึบแบบเนี้ยแต่มันฟึบไม่ได้เหมือนมีกำแพงล่องหนอยู่นะฮะแสดงว่าต้องมาทางนี้ โอเคมีปุ่มอะไรให้กดไหมตรงนี้มันมีเครื่องปั่นไฟไม่ใช่เครื่องปั่นไฟสิพูดผิดเครื่องไอเนี้ยเบรกเกอร์เอาไว้แบบตัดไฟเปิดไฟนะฮะ ขึ้นทางไหนเลยเนี่ยอ๋อให้โดนไอ้นี่ไปเหรอ โดนควันสีเขียวๆควันเขียวๆมันไม่อันตรายเหรอครับเนี่ย น่าจะไม่นะห้ามโดนโดนัทอีกแล้วโดนัทพวกนี้มันเป็นอะไรทำไมห้ามโดนมันเน่าแล้วใช่ไหมแบบ หวังดีถ้าโดนแล้วเดี๋ยว มีกลิ่นนะครับกลิ่นเหม็น <laughs> ไปทางนี้เนาะ อู้รางขนส่ง ฮึบฮึบ ห้ามโดนโดนัท โดนัทห้ามโดนโดนัท มีโดนัทกิ้งมาห้ามโดนโดนัท อย่าโดนโดนัทแต่โดนัทตรงนี้โดนได้เพราะเป็นโดนัท checkpoint นะฮะ อ่าฮะค่อยๆไหลไป ไหลไปเดินเลยได้ไหมเนี่ยมันไหลช้าเหลือเกิน เฮ้ยอุ้ยมีเครื่อง จิ้มโดนัท มันเอาไว้จิ้มตรงไหนอ่ะหรือว่าตอนแรกโดนัทมันเป็นแผ่นกลมๆปกติแล้วเอาไอ้เครื่องนี้จิ้มเพื่อให้มันเป็นรูตรงกลางหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะฮะ อาจจะใช่ก็เป็นได้เอ๊บกระโดดหลบเดี๋ยวโดนบดให้กลายเป็นแผ่นบางๆเหมือนในหนังทอมแอนด์เจอรี่นะฮะ ฮึบฮึบ ฮึบอุ้ยเสียงอะไร โอ้ อะไรครับเนี่ย ไส้โดนัท ไส้โดนัท วิ่งแบบรวดเร็วทันใจเพื่อไม่ให้โดน <laughs> ไม่โดนด้วย ไส้โดนัท ไส้โดนัทร้อนๆนะฮะมัน ปิ้วไปปิ้วมามันยิงได้ไงก็ไม่รู้นะฮะไม่รู้เหมือนกันไม่เข้าใจเอ้ย ที่ไหนเนี่ย ปึ๊บ มีประตูขาวๆอ้าว เข้าประตูขาวๆแล้วมาโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ แต่ดูจากทรงแล้วน่าจะยังอยู่ในร้านโดนัทนี่แหละนะครับเพราะว่ามีโดนัทเต็มไปหมดเลย โอเคตรงนี้มีปุ่มกดเลย โดนัทร้อนๆมาอีกแล้วเหรอ โอ้คราวนี้มัน ยิงขึ้นข้างบนทุกคน <laughs> โดนัทร้อนๆแม่ มันโดนความร้อนมันเลย ยิงออกมาได้เหรอ ไม่แน่ใจนะฮะ เรื่องนี้ผมก็เดาไม่ถูกอะไรเนี่ยปีศาจโดนัท เฮ้ย มีปีศาจด้วยเหรอ ว้า ผมก็นึกว่าร้านโดนัทโดนแผ่นดินไหวบวกน้ำท่วมก็เลยเละเทะขนาดนี้แล้วเราต้องหนีสงสัยไม่น่าใช่นะครับเราน่าจะโดนปีศาจโดนัทบุกนะฮะ เฮ้อปีศาจโดนัทมาได้ไงอ่ะหรือว่ามีนักวิทยาศาสตร์ เอาสารบางอย่างหย่อนลงไปในโดนัทแล้วโดนัทกลายสภาพเป็นปีศาจ แล้วมันก็ ทำลายที่นี่นะครับทำลายบริษัทโดนัทที่นี่จนเละเทะไปหมดเลยเราก็เลยต้องหนีใช่หรือเปล่านะฮะ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นได้ทฤษฎีใหม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะไปทางไหนล่ะนี่ ฮึบทางนี้เหรอ ไม่ใช่นะฮะ หรือว่ากลับย้อนกลับเหรอเพราะว่าเมื่อกี้นี่ไงมันมีบันไดอยู่ผมสังเกตเห็นบันไดเมื่อกี้นะฮะ ว่าตอนแรกบันไดมันจะเป็นสีขาวๆขุ่นๆเหมือนเหยียบไม่ได้ทุกคนขาวๆใสๆ พอเราจะหลังจากที่เรากดปุ่มเมื่อกี้ มันก็จะกลายเป็น ปกติฮะฮึบโอ้ย โนตายเลยนะฮะ ฮึบ ฮึบเขาบอกให้ไปทางนี้อ่ะ ฮึบทางนี้จริงด้วยใช่ไหมทางนี้แหละ ถูกแล้วเนาะ เฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบ โอเค ตรงนี้มีรถด้วยแฮะ รถบรรทุกคันใหญ่รถแบบนี้ในการ์ตูนต่างโลกของญี่ปุ่นนี่ฮิตมากเลยทุกคนเพราะว่า พระเอกต้องโดนชนก่อนถึงจะไปต่างโลกได้ <laughs> ผมก็โดนชนเหมือนกันแต่โดนโดนัทชนนะฮะ มีโดนัทด้วยอ่ะ โดนัทอันใหญ่เราต้องมองดีๆใช่ไหมเนี่ยนะฮะห้ามโดนโดนัทอันใหญ่นู่นๆโดนัทอันใหญ่ รีบวิ่งไปแล้วหลบโดนัทอันใหญ่นะฮะ รีบวิ่งไปแล้วหลบโดนัทอันใหญ่โอเค รีบวิ่งไปแล้วหลบโดนัทอันใหญ่ รีบวิ่งไปแล้วหลบ โอเคหลบทันหลบทันนะฮะ อุ้ย หลบยากหลบเย็นแต่หลบทันอยู่ทุกคน วันนี้มีทางขึ้นแบบ ค่อนข้างที่จะอันตรายเหมือนจะพังได้ทุกเมื่อเลยอันนี้คือเครื่องอะไรอ่ะ มีให้ตามสายไปโอ๊ย อ๋อห้ามโดนสายไฟเหรอห้ามเหยียบสายไฟทุกคนเมื่อกี้ผมเหยียบสายไฟสีน้ำตาลนะฮะถ้าเหยียบสายไฟสีน้ำตาลแล้วจะตายใช่ไหม โอเคห้ามเหยียบสายไฟสีน้ำตาลแต่ว่าปุ่มมันบอกว่าให้มาทางนี้นะครับแสดงว่าขึ้นทางนี้ใช่ไหม โอเคแล้วก็มากดปุ่มตรงนี้ อ๋อทางตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ อ๋อ ไม่น่าเหยียบโดนสายไฟเลยทุกคนตายเลยผม <laughs> โอ้เรามาโผล่ที่ไหนเนี่ยเราโผล่ข้างนอกแล้วนะฮะ เคยมีรถโดนัทส่งของหลบรอรถโดนัทหรือว่าไปได้เลยไปได้เลยหรือมั้งนะฮะ ฮึบไปทางไหนเนี่ยทางนี้ปะ ฮึบโอเค วูมีรถขวักไขว่ อย่าชนผมนะอ่ะเกือบโดนชน นะฮะว้าว ตรงนี้มีขอนไม้อึ๊บอึ๊บ เย้อ้าว จบแล้วนะครับถึงเส้นชัยแล้วโอเคเราเหนียวจากบริษัทโดนัทแล้วเรียบร้อยนะครับผมบริษัทโดนัทที่มีโดนอ้าไว้ไว้ไว้อ้า โอ้ยมึนหัว <laughs> ตกใจหมดเลย <laughs> บริษัทโดนัทที่มี โดนัทปีศาจนะครับตอนนี้ผมมึนหัวมากเลยจะอ้วกเอ้ย